สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอให้ชมกับ D-MAX นะคะ คันนี้เป็น D-MAX ปี ศูนย์สาม ค่ะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เอส แอล เอ็กซ์ นะคะ ของแต่งพอมีค่ะ สภาพเบื้องต้นตามรูปเลยนะคะ เบาะแต่งหัวเกียร์แต่งกระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยแต่งนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทไปตามสภาพ สนใจอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ เป็นข้อมูลโดยตรงจากผู้ขายใส่ไว้ให้ทั้งหมดเลยค่ะ หรือสนใจต้องการคุยกับผู้ขายโทรไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเช่นกัน นัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะไปตรวจสอบรถและเอกสารกันด้วย เนื่องจากแอดมินเองก็เพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ